สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มากินข้าวคือเก่า แต่ว่าบ่แม่นข้าวดอกมื้อนี้ เป็นข้าวปุ้น ตำแครอท ข้าวปุ้นข้าวปุ้นลวกเองแล้วก็ไข่ต้ม แล้วก็ผัก มื้อนี้อากาศหนาวๆ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า สิบเจ็ดองศา แล้วก็จะมีปลาหวาน ปลาหวาน อันให้ลูกสาวสั่งให้ สั่งมากิโลหนึ่ง อยากกินของชอบ เห็นเขากินเขาบอกว่ามันฉ่ำๆ น้ำตาลโตนดฉ่ำๆ ก็เลยให้ลูกสาวลองสั่งมากิน กินไปแล้วหลังมันก็แซ่บจนก็หวาน ก็ยังว่าปลาหวานเนาะ มากินข้าว กินข้าวปุ้น อืม มากินข้าวปุ้นนำกันจ้ะ ข้าวปุ้นก็ตำแครอทนั่น อากาศมันเย็น ข้างบ้านเขาจาม ข้าวปุ้นนี่ลวกนานก็บ่ได้เด้ ต้องลวกพอดีพอดี ข้าวปุ้นแห้งอะนะ เอาข้าวปุ้นแห้ง ซื้อข้าวปุ้นแห้งติดบ้านไว้ เวลาอยากกินก็ลวกกิน อืม มื้อนี้ตำเผ็ดกว่าเก่า ถ้ามันตำบักหุ่งถ้ามันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ วันนี้เปิดใช้ปลาร้าขวดใหม่ ขวดนี้อร่อย มาแต่ละล็อตไม่เหมือนกัน หนาวอีหลีได้มั้ย นี่เขาขายเป็นกิโล ปลาหวาน ปลาหวานขายเป็นกิโล เมื่อวานไปซื้อของเขาบ้าน เสบียงเบิด เสบียงหมดค่ะ